สวัสดีครับ ผมนายเรืองกิจหงทอง วิศวกรชำนาญการพิเศษสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์ ผู้คุมงานโครงการก่อสร้างอาคารสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์พร้อมอาคารชุดพักอาศัยและสิ่งก่อสร้างประกอบ ผมขอแนะนำผู้งานอีกท่านหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายยุทธพงศ์คำวงศ์ตำแหน่ง นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการ สังกัดสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งได้ร่วมเป็นผู้ควบคุมงาน โครงการดังกล่าวเช่นกันครับ
ครับ ต่อไปขอแนะนำโครงการก่อสร้างอาคารสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดสุรินทร์พร้อมอาคารชุดพักอาศัยและสิ่งก่อสร้างประกอบนะครับ จะขอชี้แจงว่าผู้รับจ้างได้ดำเนินการก่อสร้างในส่วนที่ 1 งานผังบริเวณอะไรแล้วไปบ้างนะครับ งานผังบริเวณที่ผู้รับจ้างดำเนินการก่อสร้างนะครับ ก็จะประกอบด้วย งานเทถนนคอนกรีตนะครับ ซึ่งดำเนินการแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นงานป้อมยามนะครับ ป้อมยามก็จะมีสองตัวนะครับ ก็ดำเนินการไปแล้วเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ฐานพระพรหมนะครับ ก็ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของเสาธง เสาธงก็ดำเนินการแล้วเสร็จไปแล้วนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นงานผังบริเวณส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะประกอบด้วยโรงจอดรถนะครับ ซึ่งโรงจอดรถเราสามารถจอดรถได้ 46 คันนะครับจะมีทั้งหมด 3 ส่วนนะครับอยู่ด้านนู้นแล้วก็อยู่ด้านหลังอาคารนะครับ
ครับลำดับต่อไป ทางเราก็จะเชิญทุกท่านนะครับ ไปชมบริเวณอาคารสำนักงานขอเชิญครับ
ครับนะในขณะนี้เราก็มาถึงในส่วนของตัวอาคารแล้วนะครับ ซึ่งอันแรกนะครับจะเป็นประตูทางเข้านะครับ ซึ่งจะมีประตูทางเข้าสองชั้นนะครับของเราครับ โดยชั้นแรกจะเป็นประตูปกตินะครับ แต่ว่าชั้นที่สองจะเป็นคีย์การ์ดนะครับด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นห้องทำงานของธุรการนะครับ ก็จะประกอบด้วย3ห้องนะครับ ก็คือห้องทำงานธุรการ ห้องเก็บของและห้อง เซ็นหนังสือของท่านผอ.นะครับ ลิฟต์โดยสารนะครับ ซึ่งเราจะมีลิฟต์โดยสารทั้งหมด3ชั้นนะครับแล้วต่อไปนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องทำงานของ กลุ่มตรวจสอบบัญชีกลุ่มที่1นะครับ กลุ่มตรวจสอบบัญชีก็จะมีห้องผอ.กลุ่มและห้องเก็บของและห้องเจ้าหน้าที่ทำงานนะครับ ห้องอเนกประสงค์นะครับ ครับต่อไปขอแนะนำชั้น2นะครับ ชั้น2ด้านขวานะครับ จะประกอบด้วย อันแรกนะครับ เป็นห้องทำงานของกลุ่มบัญชีกลุ่มที่2นะครับ ก็จะมีเหมือนกันเลยนะครับคือห้องผอ.กลุ่มห้องเก็บของห้องทำงานนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นแนะนำชั้น2ต่อไปนะครับ ห้องถัดมานะครับ ก็จะเป็นห้องของกลุ่มบัญชีกลุ่มที่3นะครับ บัญชีทั้งหมดจะมี3กลุ่มนะครับ ห้องทำงานของท่านผอ.นะครับ ห้องทำงานของท่านผอ.ก็จะมีงาน built-in ตกแต่งภายในด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นโซนห้องน้ำท่านผอ.และห้อง ครับต่อไปขอแนะนำชั้น3นะครับ ชั้น3ฝั่งด้านนี้ด้านขวานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ห้องแรกนะครับ ก็จะเป็นห้องกลุ่มงานตรวจสอบซื้อจ้างนะครับ ก็จะประกอบด้วยห้องผอ.กลุ่ม และห้องเก็บของและห้องทำงานนะครับ ห้องประชุมใหญ่ก็ประชุมได้ประมาณ 40 คนนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องประชุมย่อยนะครับ ห้องประชุมย่อยจะมีด้วยกัน3ห้องนะครับ ด้านในสุดนะครับ ที่สามารถ ประชุมได้ประมาณ 10 คนนะครับ ครับด้านถัดมานะครับ ก็จะเป็นห้องประชุมเล็กซึ่งมี2ห้องนะครับ ซึ่งต่อไปอาจจะปรับเป็นห้องบันทึกถ้อยคำหรือห้องอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งสามารถประชุมได้ประมาณ 5-6 คนนะครับ
ครับต่อไปเราก็จะนำทุกท่านไปที่ งานบริเวณงานอาคารบ้านพักอาศัยนะครับ ขณะนี้เราก็อยู่บริเวณอาคารโรงจอดรถ ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างอาคารบ้านพักอาศัยกับอาคารสำนักงานนะครับ ขอเชิญไปอาคารบ้านพักอาศัยเลยครับ
ครับ พอเดินเข้ามาในอาคารบ้านพักนะครับโซนแรกด้านซ้ายมือนะครับ เราก็จะเจอห้องเก็บเอกสารนะครับ ซึ่งเป็นห้องเก็บเอกสารขนาดใหญ่ ซึ่งข้างในจะมีตู้เอกสารขนาดใหญ่ทั้งหมด30ตู้นะครับ ครับนี่คือจะเป็นโถงกลางของชั้นหนึ่งนะครับก่อนที่จะดูห้องขอดูรายละเอียดของโถงนะครับ โดย บ้านพักเรา จะมี3ชั้นนะครับ โดยที่ด้านบนสุดจะเป็น หลังคาโปร่งแสงนะครับ ซึ่งแสงจะลงมา ให้ความสว่างได้ทั้งหมดนะครับก็จะพาชมภายในห้องนะครับ ซึ่งทั้งหมด3ชั้น และทุกห้องจะมีลักษณะห้องเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเราจะขอ ดูเป็นตัวอย่างสักหนึ่งห้องนะครับ เดี๋ยวขอเชิญเข้าชมด้านในได้เลยครับ ขอเชิญชมเข้าไปในห้องนอนเลยครับ ครับต่อไปก็จะขอสรุปภาพรวมงานก่อสร้างนะครับ โดยจะขอนำเสนอในส่วนที่ผู้รับจ้างต้องดำเนินการในส่วนที่เหลือนะครับ ก็ในส่วนที่เหลือของงานผังบริเวณนะครับ ผู้รับจ้างก็จะเหลือ อยู่ที่2งานนะครับ ก็คือว่า1ก็คืองานไฟฟ้ารอบบริเวณนะครับ แล้วก็2คืองานทำสแตมป์ ฟุตบาททางเดินรอบบริเวณนะครับครับ ส่วนอาคารสำนักงานนะครับ อาคารสำนักงานส่วนที่เหลือก็จะเป็นงานระบบทั้งหมดนะครับ ก็คือว่า ระบบไฟฟ้า ระบบอินเทอร์เน็ต ระบบโทรศัพท์ นะครับ โดยมีงานทั้งหมดที่ยังไม่แล้วเสร็จงานใหญ่ ๆ อยู่3งานนะครับ ส่วนบ้านพักอาศัยนะครับ งานที่ยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จ จริงๆก็คืองานติดตั้งสุขภัณฑ์นะครับ โดยส่วนใหญ่ แล้วก็งานเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าภายนอกนะครับ เมื่อดำเนินการในส่วนนี้แล้วเสร็จก็จะเสร็จสิ้นตามสัญญานะครับ ในการสอบถามผู้รับจ้างและการปรับแผนงานของผู้รับจ้างนะครับ ผู้รับจ้างก็ยังยืนยันว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 ตามสัญญาและตามระยะเวลาที่ได้ขอลดงดค่าปรับร้อยละ0นะครับ
ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมโครงการก่อสร้างอาคารสำนักงาน พร้อมบ้านพักอาศัยและสิ่งก่อสร้างประกอบ ที่เรานำเสนอในภาพรวมนะครับ ผม นายยุทธพงษ์คำวงศ์ผู้ควบคุมงานและก็คุณเรืองเกียรติหงทอง ผู้ควบคุมงานอีกท่านหนึ่ง ขออนุญาต ยุติ การนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณมากครับ